สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
มาแจ้ง เว้าดูลูก เว้าดู ยายไปไส
สิไปเบิ่งพ่อตู้
พ่อตู้ลาวเฮ็ดหยัง ไปไปไป
จะพากุดก่อน
อย่าพามันขี่วี ขี่เอี้ยเอี้ย ไปลูกไป โอ้ น้องมาไป เอามา เอามา รายงานตัวใหม่ รายงานตัวใหม่ หันหน้ามา
สบายดี
สิไป
มื้อนี้เฮาสิไปพาเบิ่งพ่อตู้ก็ได้
พ่อตู้ลาวเฮ็ดหยังลูก ป้า เปียหลอกละเฮืองบิว เบิ่งนี่ ป้า สับสิเอาป้าลุง น่ะ เอาเนียมตีนได้นะ เบี้ยน้อยมันนี่ ขยะอยู่มันหล่นลงนี่ นี่ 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 เบี้ยน้อย แม่ไม่ได้นะ สิบลูกเดียว ไป อย่าให้พ่อตู้เสียมันเด้อ
นี่นะ
เบี้ยใหญ่เลย
เนี่ย อยู่นี่นะ เนี่ยอยู่
ขยะอยู่ไป มื้อนี้บิวตี้สิพาป้าลุงไปชมสวน เออ ชมทุ่งนาเด้อมื้อนี้
ไอ้กันนี่กะ
หลายหลาย หลายหลายคือกันเลย ไป ไป เอ้า เจนี่แกมานำ นี่สบายดีป้าลุงเนาะ อ้า แมงนั่นกินเลยของพ่อเตียงนะ แมงเดืองๆ นะ
เขาก็มากินด้วยเนาะ นี่ นี่ นี่ป้าลุงนี่ บุ อันกะ
มะม่วงใหญ่เบิดแล้วบ่ลูก มะม่วงจะเบิดละ
ยัง
หลายบ่ขึ้นหน่อย หน่อย ไป มื้อนี้ก็มาเบิ่งประตูไถ ประตูไถนาบ่คือเราเฮ็ดหยัง อันนี้ก็เพิ่นไถขุดนาบ่ได้ พ่อแม่พี่น้องเนาะ บ้านก้านี่นะ อันนี้ก็ ฮะ รถขุดนา รถไฟจะทุยๆๆนะ ฮะ ไฟไถนะ
จะเข้ากับบ่ไม่เห็นยัง
เฮ็ดเบื่อ
เฮาลกก็ได้
บ่ลก บ่ลก ลูกหลานมันสิติดมือเฮาไป ไปไว้แม่มือไป ฉันแม่ไปป้าได้นี่ไป ไปเบิ่งพาป้าลุงไปเบิ่งนาอีหล่าดูอยู่ใช่นาอีหล่าอยู่ใช่ ไปจะมีบ่นาน่ะ พาป้าลุงไปลำนาไป วันก้าไป ย่าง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 แล้วบ่ต้องก้มบ่ต้องหยังมัน ย่างไว้หมดสิจื้อตีนหั่น
จื้อตีนเขากะ เขากะให้เขากะเจ็บ
บ่สุกจักเทื่อ
แต่เขาอยากกินเลย
อยากอันบ่สุก
แม่ เห็นบ่พ่อตู้เราขายกว้างได้
ขายยังน่ะ
ขายผักกูนี่
เออ เราขายกว้างดิ ตอนนั้นถ้าหมุนออกไป เข้าไปอยู่ เออ เอาขี้ร้ายง่ายเลยบิว บ่บายมันลูก บ่บายมัน บาดมือนะค่ะ ประตูปานคณะนี่ ตู้หากระไทยพุดหน้าได้ครึ่งหนึง นะเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะยังไม่ได้ ถ่ายเบิดเลย อันนี้แม่นหน้าไผ่ดุนี่
นาบิว
นะ
นาบิว
โมแม่นดุหน้าแขก พี่น่ะหน้าบิวทางนี้น่ะ พี่หน้าบิว หน้าบิวซีให้นึง ไป
ชิงให้แล้วเหรอ
ซีให้เลยเหรอ
ใช่เย่เย่เย่
<laughs> ซีให้ด้วยเหรอเห็นว่า พาไปลุงทงชมถุงไห้ถุงหน้าเด้อมัน
เหยียบคนมุดเลย
โดยลูก ชมทุ่งไห้ทุ่งนา หมองเนี่ยสีงามแน่ไปพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ทั้งทงพูดมันสิเป็นหญ้ามีหญ้า มา พาไปลุงมา
ต้มเย็นธรรมชาติเนาะแม่ผมนั่ง
<laughs>
แม่ผมนั่งแม่
บอกปลาลุงเลยบอกปลาลุงในคักแท้นี่ ชวนปลาลุงมาเที่ยวเลย เที่ยวทงนาแล้วปลาลุงค่ะ เก็บหอยแล้วบิวมีบ่หอยตกน้ำลูกตกอันตกตกนะอุ้ยอุ้ยน้องเพิ่นจะ
เอาเก็บออกไปเลย
มีบ่ล่ะ หามึงดู ถ้ามีก็เก็บเอา ลมเย็นธรรมชาติเลยดิอันนี้ ปลูกม่วงกกม่วงกกแล้วเนาะเบิดแล้วให้พี่น้องเอ้ยอย่าลงเลยแล้ว ตูเรามาปั่นข้างหน้าขึ้น บ่มีดอกหอยมาพ่นก้านเบิดแล้ว
มันบ้าปลาเข้าไป
เป็นเอียเจนบิว เอียหัวได้ดู หน้าบิวว่าคณะเจนนี่ คณะบิว มีแต่ของบิวบัดอันนี้ เจนบ่มีซับ มันบ่มีดอก
ก่อนแปลงให้หน้าก่อน ต้นลายเลย
อันนี้บ่เจาะอันเป็นให้เดียวสตุน้ำแดงน้ำแดงนี่ขวดบ่ได้บ่
เจ้าบ่ได้
เดี๋ยวมันจะอีกที ช่วยประตูได้ไหม ช่วยประตูเนาะ ช่วยพักกันแย่งออกได้นี่บิวเอ้ย
เราออกแล้ว แปลงหน้าให้ที่นี่ก่อน เขาจับหมอกเราก่อนก่อน ทีนี้
ไปใช้
ไอ้เอก
พอแล้ว <laughs> ลมเย็นธรรมชาติธรรมชาติอยู่เอ้ยกะ ตกตก
คนนี้ ไม่ว่าคือหยัง
กดจี้
นี่ขุดเอาบ่
บ่มีเสียม
ไปเอาเสียมมา เอาเสียม
นี่ประตูสีดำบิว
นะแม่ เอาเสียมกับกระถางมา
ประตูสีดำหน้าบิวปีนี้ ประตูสีดำด้วยบิวลำหน้าปีนี้
บิว
นะบิว หนึ่งเนาะเอ้ยพี่น้อง สอง สาม สี่ สี่ไฮ่ อ้าว ลงไปยังนั่น อ่ะ ไม่รู้ นี่เอา ไหนคะ น้องอยู่นี่แล้ว น้องสิลงน้ำ จะลงไปยังไง ฮ่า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  หน้าเขาเจ้าเอ้ยพี่น้อง เรายังละคาดบ้านก้าบ่ หน้าไผเลยนะ
อีกแล้ว
พี่เอาลูก ย่าลูก บอกไปไต่ข้างหน้าไปพุ่นเด้อ พุ่นเด้อ กกเสาไฟฟ้าพุ่นเด้อ ไป พาไปลุงชมมึง อ้าว มันกระแตนไง มันกระแตน ไปเลย ไป
แม่ บาดหอยมาหลายแล้วก็เก็บเอากับเอาเนาะ
เก็บบ่ได้หรอก
ได้เนาะ
บ่ได้หลายกว่าบ้านจักติ <laughs> มาวิวปีนี้ลำเอาไปพี่น้องชี้ให้ เดี๋ยวสิหว่านก้าลำเอา จะไล่ เอ้ย ลองลูก น้ำคันกินตีนได้ เห็นบ่ น้ำเดือบนะ น้ำเดือบนะ มันสิกินตีนเจ้าน่ะ เดี๋ยวขึ้นมา ตีนเปื่อยเลย เห็นไหม พี่ น้ำคัน น้ำคัน เห็นไหมน่ะ น้ำเดือบนะ นั่นแหละน้ำคันนะ
น้ำคัน มันคือคันอะแม่
คันเห็นแล้ว ไฮ่ สี่ไฮ่ ไฮ่ไง หน้าสี่ไฮ่น้องดอกพี่น้องเอ้ย แต่ก็หว่านนะได้ 20 30 กว่าสอบ เอ้ย แต่คืน เฮ้ย
แม่พูดยังไง
หมูยังคนขุดเขียดแต่ยามแลง มันปีนี้สิดำเมาเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมานี่มีแต่หว่านเอาได้ หญ้ามันขึ้น เกิดหลายทั้งเทิงทั้งโนนพี่นะ แต่ปีนี้สิดำเอาเบิ่ง ขี้ดิน ไป ไปโค้งมือเลย ไปโค้งมือทางนั้นไป เดี๋ยวแล้วมีน้ำนะ นี่ก็ขี้ดินทราย อุ้ย โทรศัพท์ไม่ตกน้ำนะ ไป ไป ลงไป
แม่ยังอันเขียวๆ นี่
ขี้ไคลน้ำลูก
เอีย
อ้าว ละหว่านก้าหลาย ละหว่านปะเลยบ่ ละหว่านก้า อันตกคะน้าได้ลูกสูงครับ โอ้ย ดินทรายนี่ลำนี่แข็งได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดมันจะไปเย่ไปยิ้ม นี่เฮ็ดลูก ตามีนั่นเนาะ มีขี้กงขี้แกบ มีขี้ฝุ่นมาใส่ ก็งาม มันกระเบื้อ มันกระเบื้อ มันแต่ฝ่าย ฝ่าย พี่ลง พี่ลง ลงให้หน้าพี่
นี่คือลงไหนนะ
ลงพี่แล้วก็ข้ามไปสวนเฮาพอ ไป หรือว่าจะไต่ข้างหน้าไปเลย บ่ไต่ข้างหน้าก็ได้ไป เนี่ยนะ เอ้ยพลอยได้ ไปเด้อ เอาหูเนี่ย ไป ไปแม่ น้องกินนี่ปวดว่าได้ไป <laughs> โอ้โห พี่น้องเอ้ย น้องไม้น้องซื่อๆได้นี่เนาะ
โอ้ย โอ้ย แม่ เบื่อเลย
เฮ็ดเบื่อ เฮ็ดเบื่อลูก ไป ไป ย่าง ย่าง ไป แม่ปวดว่าเลย ไป ไป ไป
โอ้ย ล็อกเฮ็ดแล้วก่อน
ล็อกไปหยัง มันกินได้ ขึ้นลูก ก็เป็นหยังนี่
มันลุกออก
โอ้ บิว น้องนี่น้องนี่จมแท้นี่ อันน่ะว่าจนปวด ไป หยัง ใบไม้ติง ก็สิจับสิบา ยังดูมือเจ้าบ่สิได้บ่ จับไปเรื่อยๆ นี่น้องเพิ่นละบิว น้องเอ้ยพลอย น้องเอ้ยดิน นี่แหละพี่น้องเนาะ ไฮ่นากับผู้ พี่น้องผู้ตู้ยืน สี่ไฮ่ สามไฮ่นี่แหละใหญ่เลยเนาะ ตอนไฮ่ลุ่มน้ำบ่ใหญ่ปานใด แต่มันเป็นขี้ดินทรายนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทำสิแข็งได้ลำนี่ ไป ปีนี้สาวใบเฟิร์นได้ดำนาแล้วพี่น้องเอ้ย วิวดำบ่วิว
ดำอยู่
<laughs> ดำอยู่ ไป น้องดึงผมน้องแก๊สรถไปยัง ไปข้างหน้าไปได้ลูก
เจ็บ
ไปลูก ย่างนี่แม่น้องสิดึงนี่
โลกะจริง
ถึงนะ ได้น้องเอ้ย โอ้ ลำก็คือชีเบิดหลายมัดก้าอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย คือชีหลายเติบเนาะ คือสิเดียว พุ่นน่ะ ขมิมอยู่พุ่นน่ะประตู ตกนะเฮ้ยเจน ไปลูกไป ไปไป ปูเพิ่นหว่านก้า เดี๋ยวไปเขียวขนัวเพิ่นเลย
มีคือตัวสีเน่าๆ น้องขี้บ่
บ่กินอันน้ำนี่ได้เหรอ น้ำเน่า <laughs> คือสีเน่าๆ น้องขี้บ่ บ่แม่น อันนี้กินใบอันนี้ กินหากเขานี่ ไปลูกไป ให้นานมาเพียงกันไปพี่น้องเนาะ ทางประตูพุ่นยืนพุ่นน่ะ มันสิค่อยลงทางนี้ มันเป็นนูนเนาะ ก็เลยเขาบ่งาม มีหญ้า มีหญ้า มีตอง
แม่ เขาเกี่ยวไปเบิ่งประตูเนาะ
บ่แล้วเกี่ยวเมือแคมสวนเขาเลย
เอ๊ะ
นี่ผู้
นี่ก็นี่ เขาก็เมื่อที่
ลงนี่ลูก ลงนี่ มีน้ำจ้ะ แม่น โอ้ นกหลายแฮะ นี่นะ มันขากาเรากำลังปลูกอยู่ โอ้ย จะรอหน้านี่บ่มีเนาะบิว
มีแต่ควรนั่น มีแต่ควรอัน
ได้ลูก บ่ต้องเก็บเด้อมือเด้อ ไว้นี่ ปวดว่านี่
เขาแล่นไปป้านี่
ไปแล่นเนาะ นี่ลูก ลงนี่
ลง
ลงนี่ บ่มี ไปแล้ว แม่มือพี่ได้
มาพี่ได้
น่ะ กบหมากกะทันนี่นะบิว กบหมากกะทัน ไปลูกไป เฮ้ย หมาสิครบนะ ยังหื้อเสือนะ เดี๋ยวไป เราสิกั้นมาจากปีนี้เนาะ หรือว่านั่นเราสิหว่านกล้าบ่ อุ้ย ตื่นเด้ บิวจะแล่นลูก เอ๊ะ
มันคือเห่าคนเลย
อุ้ย เห่าแล้วตื่นเลย อุ้ย ขอย่างเด้อ ขอย่าง น้ำเย็นวะ เฮ้ย มีคนไถหุดนานะ ป้า น้ำพอดีดำเลย
น้ำพอดีดำ
พอดีดำนาเลย
ดูดีดำดำ
เราสิกั้น จะว่าประตูสิกั้นข้างหน้าจะบิวปีนี่ น้ำบ่ท่อกัน
นี่น้องเขาโตเลย
โตแล้วนี่น้ำ ไปไป โอ้ รอดแล้วผู้ มาฮอดพี่ วิว ปาไปลุงชมทุ่งไฮ่ทุ่งนาเด้อมื้อนี้ อย่าหื้อเสือลูก อย่าหื้อ ถ่ายบ่
อะไร
กดได้
กดได้
อย่าเอา เอ้า กดไปทีบก่อน โอ้ย น้องวิวกะ ให้จับกล้อง ให้จับไปตัวทีบ ปะลุงเอ้ย เป็นจังได๋เจนคักบ่ลูก ทางนี้น่ะงาม โอ้ย แต่ทางนู้นพุ่นน่ะบ่งาม โอ้ย บายบาย ว่าเจ้าของคือย่างซ่าได้ซะ ฮะ ไปนะ ไปดิเฮ้ย ยังเอ้ยดิค่ะ ไล่อยู่คู่หนึ่ง หอยกับกี้ <laughs> ไล่อยู่หอยกับกี้ แม่นะเจน นี่มาแต่เช้าเลย
ข่อยมันก็
สบายดีจ้า
อุ้มแม่
เดี๋ยวฮือเสือลูก ไปเลย ไป เฮ้ย ไปเอาหมักสีดาปะ เอาหมักสีดาปะ
ยาย
ไปเมือไป ไม่เมือจะไปไส ฮะ
ไม่เมือ
ไม่เมือจะสิไปไส ไม่เมือ จักว่าภาษาหยังนี่ ภาษาไทยแกมลาวอ่ะ ไม่เมือ
ไม่เมือ
ไม่จับเจือแต่บ่เมือ <laughs> หมดแล้วลูก หมดดินนะฮะ ไปเอาหาหมักสีดาปะ ฮะ ยังปีนี้เราสิดำเอา
ดำเอา
แม่น ปีนี้ดำนานะ เอ้ยดิ
บ่แม่นเจ้าดอก
แม่น
บ่แม่น
มาลูก ไปเอาหมักสีดาปะ
มันสิมีบ่งนะไผ
บ่มี
มีเด้ โคกนี่โคกดู
บ่มี ใบอันหนึ่งเดือนนั่นได้กินนะดิ อันแมงหนึ่งเดือนได้กินนะ เออ ไปเบิ่ง
แม่อันแดงๆ นั่นกิน
ยังก่อน ยังก่อน น้ำเบี้ยหมักสีดาอยู่
แม่ใบยังคือเหลืองแท้
เนี่ย เบี้ยหมักสีดาได้หลายเนาะ
ใบยังใบเหลือง
เนี่ย
เนี่ยก็เหลือง
ในกกกาแฟไอ้เมฆ โอ้ยหัน กกกาแฟไอ้เมฆใหญ่เลยบิว กกกาแฟมันตะปักเซแล้วนี่ ใหญ่แล้วต้นนี่
ปากเซ่ ใช่แม่งขนุนบ่
เฮ้ย
อู้สินะ
เออ คืออยู่เนาะ เปิดยาง เปิดยาง ขวยแมงขนุน
เดี๋ยวเขามาขุดเอา
แมงขนุน
เขาอยากขุดเอาเด้
บ่ ขุดบ่ได้ เอหลีบ่ตัวซื่อๆ แมงขนุนที่มาอยู่นี่ เหยียบเกือบแม่กู
เขาดูมันอยู่หน้ากู
แมงขนุนอยู่ป่าพุ้น
พวกมีงามเลย
อยู่ป่าหา
อันนี้ย้อนบวบงามครับ เดี๋ยวไปบายนี่ลูก มะฮุ่งกำลังเป็นหมาก มาก็เลย อ๋อ ผ้าหลัง เป็นเบื่อได้ลูก ไอ้บานนั่นดิ มึงบวบหมากนี่ หมากหาวมันหาว เอาหมากหาวมาไว้ เอาเมื่ออันขัดผิวอะ บ่คาย แมวขัดผิว
ว้าว
ยอหมักบวบ
มันคือลำนะแม่
มันแก่ดุ
แม่นั่นนะไอ้ตัวนั้น
เฮ้ย
ตัวนี้กัน
บ่เอาเยอะ
บ่เอา
มันน้อย เอาหมากใหญ่ๆแล้ว มันเป็นหมากกับบ่เห็นได้นี่ มีหมากไอ้ต้นเถา เนาะ อันนี้หมากนี่ต้นเถาเนี่ย
เอาบ่
บ่ ทันได้แก่ดอก
ดึง ดึงเอา
พี่ มันลามออดพี่บัดนี้นะ ตะกี้มันสิตายแล้วได้ดิ
มุด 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 ไปยัง
มันหนาหมากมันเป็น
แถวนี้ก็บ่แถวนี้แม่อ่ะ
อ้าว เจ้าย่างซ่าเนาะ แม่บอกว่าย่างไว
เขาก็ย่างซ่า เขาบ่ได้ย่างซ่า เขาย่างไว
ย่างไวบ่ซะ
ไวเด้นี่เนาะ ไวซ้ำนี่เด้นี่เนาะ
แม่
ฮะ
แม่
แม่นหยัง
มันเหนียวสบายดี
เหนียวแล้ว
มันคือเหนียว
มันแสบเลยลูก
หิว มันเต็มจ้ะ
กูกลัวทางนี้ได้ดีเลย อ้า หมากหุ่ง ดี
เจ็บลูกปะ
จนว่าเป็น
เจาะตาเพิ่นน่ะ
โอ้ย เหยียบหย่อน บิวบักสีดานี่ บิวเอาบ่
เย้ ไปเลย
อุ้ย เก็บให้ได้ลูก
ยังไง
หมากบวบตก
อันนี้ก็นี่ก็กินกับกิน
มา โอเค เมือ เอ้า เอาเมือแล้วอากาศมันออก เอาในมันออก เอ้า วิว
โนจ้า กินบ่ได้
ไป ดี
เอามาไอ้นี่
ดีว่าคนไทยว่าม่วงแอปเปิ้ลนี่กับม่วงแอปเปิ้ลหน้าตัวมันต่างกันเนาะ
เฮาว่าอยู่
เออ คิดว่ามันสิคือกันกับของตัว น้ำหน้าตัวแล้วบ่แม่น
ไผเฮาว่าอันตัวนี้แบบมันสุกแล้ว มันคือหมากแอปเปิ้ลดีๆ เลยอยู่
แซ่บอยู่
แดงเนาะ
ชิ้นมันหลายเลยดิ
บิวสุกแล้วจ้ะ
เฮ้ย เห็นบ่บิว เห็น
เห็นอยู่
ไอ้บิวปิ้นเอาหมากนี่บิวมากินส้มบิว
ฮะ
ก็กอะไรก็แซ่บ
เบียเบียโอ
เพิ่มไป
เบียเบีย
เด้น่ะ ดิดิ อันนั้นบ่ดีแล้วบิว ปิดอันนั้นละ ปิดเอาหมากตัวหนึ่ง เอาสองหมากก็ได้มากิน ปิดเทิงผู้ลก ปิดเทิงนี่ เออ หักเอา หักได้ไหม สีเอา ไปมานี่ ให้ปลาลุงมองดูค่ะ
หมากยังอันนี้
มา
ม่วงยังอันนี้
ว้าว ในเครื่องบวบนะดิ ยอดมงบวบก็งามงาม
ม่วงมีโอนจ้ะ
ม่วงมีโอนน่ากินได้ก็เมื่อกินเนี่ย
เมื่อไร
เมื่อไร มา เมื่อกี้นี่ป้าจอยได้ผักอันนั้น ผักอีตูมาแกงเห็ด <laughs> ดีดี เอาเงินแจ่วเจ้ามาแล้ว แจ่วมาแล้ว โอเค ไปลูก
มาชิมเบิ่งอันหมกหน่อไม้นะสุกหรือยัง
อ้าว เราเฮ็ดตอนใด
ตอนเมื่อกี้แล้ว
คือไวแท้
ชิมดูหน่อย ถ้ามันสุกจะปรุงจะนึ่งข้าว
สุกแล้ว ใบตองมันมาเลย
ชิม อ่ะ มาบวบ
เขาเบื่อยามันนั่นนะบ่ ยามันนะบ่
เขาว่าคือสุกอยู่ สวัสดีจ้า หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้ อยากเค็มๆ หน่อยหนึ่ง
อยากกินเค็ม
ดีมากินได้ดิ ไปลูกปะ เอามา เอามา เฮ็ดมาในมึง ไปตู้วันได้นะแม่ บ้าแม่ไปปลูก ไปซักแซ่โพน นี่เองม่วงแล้วไผเฮ็ดดิ นะ หมดจื้อแล้วจักนะ นี่สามกระโตก เอ้ย สี่กระโตก ห้ากระโตก
เออ ไผเอาเห็นเขาเฮ็ดที่แล้ว
มา หมดจื้อ เอ้ย เต็งไปก่อน
บ่อยู่แล้วไป
กินดิพี่ มะม่วงเปียง มะม่วงจื้อ ทีนี้
อันตัวกระโตกนั้นเจ้าบ่ใส่ถุงยางก็ได้ค่ะ พอเจ้าจีกเจ้าเอามีดปาดที่หินมันเจ้าก็ค่อยดึง คักๆ เลย
ลองเบิ่งได้ ลองเบิ่งหลายแบบ มีแต่มุดได้บัดนี้
เออ ถ้าเห็นเฮ็ดที่เราใส่คักอยู่